สวัสดีค่ะชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณนำเอาสิ่งดีๆค่ะ ดึงดูดสิ่งดีๆไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่จะไปป้องกัน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก่อนได้เนี่ยนำไปใช้นำไปทำเลยเพราะว่าคลิปจะออกมาก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องไปทำตามไพ่นะคะ สามารถที่จะ กำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยการกระทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเอง อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในเรื่องความรักเด็ดขาดนะจะเลิกไม่เลิกจะเลือกใครดีอย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไป ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ เสริมในเรื่องของงานเงิน โชคลาภความรัก สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ส้มฝากติดตามนะคะ Facebook จะมีความเคลื่อนไหวของส้มใน TikTok นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ดูดวงนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบสนุกสนาน ในเพจจะเป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนค่ะ นะคะ ซึ่ง สามารถถามตอบกันได้เลย เป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีแบบถามตอบได้นะคะ แล้วก็ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ในทุกช่องทางเนี่ย ก็จะเป็นชื่อ Witchwintramagic เหมือนช่อง YouTube เลยนะคะ หาได้ง่าย ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ชาวพฤษภนะ อีกนิดนึงส้มจะถึง 400,000 sub แล้วค่ะนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะ เพราะคลิปส้มทำออกมาเยอะมาก การกดกระดิ่งจะช่วยทำให้คุณไม่พลาดราศีของคุณนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่เรามาคุยกันถึงเรื่องดวงดาวนิดนึงค่ะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองค่ะ ไปอยู่ในเรือนสุภะ นะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนสุภะ และอยู่ในเรือนเดียวกันกับดาวศุกร์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ส้มจะบอกว่า โอเค มันมีอังคารมาเจอกับเสาร์ มีเรื่องความเดือดเนื้อร้อนใจอารมณ์อะไรบางอย่างค่ะ ในเรื่องความผิดปกติในเรื่องความรัก มันมีตังหงิดตังหงิดเล็กน้อยต้องระวังอารมณ์นะ ชาวพฤษภอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะมีใจร้อนนิดๆหน่อยๆนะ อาจจะมีในบางคู่ก็อาจจะมีเยอะได้นะ แต่ส้มคิดว่าน่าจะควบคุมกันได้ไม่ได้รุนแรง เพราะว่า อยู่ในเรือนสุภาของคุณ อยู่ในเรือนที่ค่อนข้างดีนะ เรือนสุภาคือเรือนดี นะคะ โดย ใหญ่ๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เสน่ห์ของชาวพฤษภยังดีมากๆ แล้วก็คนรักคู่รักคู่ครองเนี่ยก็นำโชคลาภ มาให้ นะ ต่างคนน่ะต่าง support กัน ในเรื่องของการเงินโชคลาภการทำงาน ในบางคู่อาจจะต้องอยู่ห่างกันนะคะ เดือนสุภะเนี่ยในบางคู่อาจจะต้องอยู่ห่างกันแต่ก็ส้มว่าส่วนใหญ่เข้าใจกันได้ดีอะคือมีเถียงมีอะไรกันบ้างมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เข้าใจกันได้ดีมีความมั่นคงคือส้มคิดว่าเนี่ยคือในเรือนสุภะเป็นในเรือนของความโชคดีเป็นในเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นส้มคิดว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นคุณจะเติบโต คุณจะมีวุฒิภาวะและรักษาความรักที่ดีๆเป็นความรักที่ แบบ แน่ใจแล้วอะแต่งงานแล้วเป็นแฟนแล้วคุณจะสามารถรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีแล้วก็ คนโสดนะคะ หลายคนอาจจะได้เจอ คนรักทางโซเชียลเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นคนไกลพบรักทางโซเชียลเป็นคนชาติเดียวกันก็ได้แต่ว่า จะเป็นแบบอยู่คนละภาคอะไรประมาณนี้อาจจะเจอคนที่แลดูเป็นผู้ใหญ่ ในช่วงนี้นะแลดูเป็นผู้ใหญ่ แลดูมีวุฒิภาวะมากกว่าเราประมาณนั้นเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่จะเจอประมาณนี้นะคะ หรือผู้ใหญ่แนะนำ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคนรักมาให้ ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะมาดูกัน มาดูที่ไพ่เริ่มจาก คนมีคู่นะคะทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกับเรามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่ใบแรกได้ไพ่6ดาบ ส้มจะบอกว่าหลายๆคู่ มันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนื่องจาก มันมีอะไรลับๆล่อๆอยู่ <laughs> มันมีความคาดหวังมันมีอะไรลับๆล่อๆอยู่ในทิศในฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วกันแต่มันเป็นความรู้สึกในใจนะส้มคิดว่าหลายๆคู่มันเป็นแค่ความรู้สึกในใจว่า เราใช่คู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงๆหรือเปล่า เวลาทุกข์เรา คือมันเป็นอาการไม่มั่นใจอะ ชาวพฤษภจะไม่มั่นใจในตัวคู่ครองในช่วงนี้เนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยที่เขายังอยู่กับเราเพราะว่า เรามีความสุข ช่วงนี้เราโอเคเขาเลยอยู่กับเราแต่แล้วถ้าทุกข์จริงๆอะเขายังจะอยู่กับเราหรือเปล่าความไม่มั่นใจตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า บางทีเราก็อยากถอดใจหรืออยากไม่ไปต่อ แล้วมันก็เหมือนเอาความหวังตรงเนี้ย ไปไว้ที่คนอื่นนะความไม่มั่นใจตรงเนี้ยมันทำให้เราไปมั่นใจในอีกคนนึงเข้าใจใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าเรามั่นใจ ในอีกคนหนึ่ง นะอันนี้ขึ้นไพ่ชาวกุมนะคะขึ้นไพ่ชาวกุมนะคะเราอาจจะชอบคนที่มีชื่อเสียง นะคะ ส้มไม่รู้ว่าตอนนี้ติดซีรีส์หรือว่า Netflix อะไรกันหรือเปล่า นะบางทีอาจจะเป็นแค่การที่เรา ไม่โอเคกับแฟนเพราะว่าเราเอา ลักษณะของคนมีชื่อเสียงหรือคู่รัก ที่มีชื่อเสียงมาเป็นแพทเทิร์น ในความรักเราหรือเปล่า แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ดิ แล้วคนรักเราทำไม่ได้เราก็เลยมีความรู้สึกไม่อยากไปต่อหรือเปล่านะ นะแต่ในบางคนมันเป็นความหวังลึกๆของเราที่ มันเป็นความหวังลึกๆที่แอบซ่อนไว้อะเนี่ย เจ็ดดาบอะเนี่ยมันเป็นความหวังอะส้มเห็นว่ามันเป็นความหวังลึกๆอะที่แอบซ่อนอยู่ในใจอะในบางคนไม่ได้แอบซ่อนนะคะในบางคนเป็นการกลับไปหาคนเก่าหรือมี ไปมีความหวังกับคนอื่นแล้วมีคนนั้นจริงๆแต่บางคนก็คือไม่มีบางคู่ก็คือไม่ได้มีเป็นแค่ความรู้สึกในใจที่ ถ้าเราเป็นแฟนกับคนนี้เราจะดีกว่าคนปัจจุบันไหมนะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นเป็นความรู้สึกที่แอบคิด เป็นความรู้สึกที่แอบคิดและเชื่อไหมว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้ หมายถึงคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขารู้นะว่าเราอะ <laughs> แอบคิดหรืออะไรนู่นนั่นนี่เขารู้หมดเลยนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ The Magician เห็นไหมคะเขารู้นะ คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดุด้วย คนวันพุธชาวกันก็ได้นะคะคนเกิดวันพุธคนเกิดราศีกัน เขารู้หมดเป็นราศีอื่นก็ได้ คนข้างๆคุณแหละเขารู้หมดเลยฉลาด และเขาเป็นคนโมโหร้ายเหมือนกันนะคนนี้คือต้องระวังนะคือเวลาที่เขาไม่ได้ดั่งใจมันก็ อารมณ์รุนแรงได้นะแต่เขาเป็นคนควบคุมอารมณ์ได้เป็นคนฉลาด ในเวลาที่ทุกอย่างมันไม่ได้แย่เกินไปเนี่ยเขาควบคุมอารมณ์ได้อยู่ ควบคุมอารมณ์ได้อยู่ นะก็คือ เขารู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเขาพยายามมากๆเขาพยายามที่จะแบบ ปักหลักอยู่ตรงเนี้ยพูดคุยหรือทำอะไรก็ตามให้คุณยังอยู่ ให้คุณยังอยู่ เรียกจิตชาวพฤษภกลับมา กลับมาอันนี้นะคะคือไพ่2เหรียญ นะก็คือแบบ เขาพยายามจะแสดงความรักมากเป็นพิเศษชาวพฤษภอาจจะรู้สึกได้นะคะว่าช่วงนี้แฟนแลดูรักเรามากเลยเนอะ เขากลัว นะคะมันเป็นการพยายามควบคุมความสัมพันธ์ด้วยการที่เขาพยายามทำดีให้เราพยายามปรับเนื้อปรับตัวแต่บางทีเรางงว่าอะไรเป็นอะไร เพราะก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะเยอะขนาดนี้ ประมาณนี้ นะคะ ก็คือจะเยอะจะพยายาม รักษาความสัมพันธ์ไว้ นะคะ1เหรียญหัวกลับพยายามจะยึด มันเป็นอารมณ์ยึดน่ะ1เหรียญมันเป็น สิ่งที่เขาคิดก็คือเขารู้สึกว่าคุณคือทุกอย่างจริงค่ะเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไปไม่ได้แล้วเขาจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้คุณ ยังเป็นของเขาอยู่ ให้เรายังมีกันและกันอยู่ให้ความสัมพันธ์นี้มันแนบแน่นเพราะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถหาคนแบบชาวพฤษภได้แล้วมันเกินไปกว่าคำว่ามั่นคงมันเกินกว่าคำว่าผูกพันมันคือแบบทุกอย่างเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการดูแลเอาใจใส่หรืออะไรทุกอย่างค่ะมันผูกพันมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ ยังอยู่ด้วยกัน เพราะอารมณ์ยึดติดนั่นแหละ มีคนพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ในเวลาที่อีกคนหนึ่งใจออกห่าง หรือมีความรู้สึกไม่มั่นใจนั่นเองนะคะอ่ะมาดู นะมาดูสำหรับ ซึ่งส้มก็คิดว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องของปัญหารักสามเศร้าในบางคู่ก็อาจจะเป็นเนี่ย เรื่องของรักสามเศร้าเนาะ ซึ่งมันไม่โอเคเลยอะแต่ก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าขึ้นมาชัดเจนแต่ก็คือแบบ อาจจะทำใจได้แล้วก็ให้โอกาสกันเพราะว่า ค่อนข้างยึดติดกันมากประมาณนั้นเลยนะคะ จะด้วยเสน่ห์หรืออะไรของคุณก็แล้วแต่นะ แต่มันมีการพยายามรักษาไว้ดูนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภนะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้างเขา คิดอย่างไรกับคุณนะคะทำอย่างไรกับคุณนี่ใบแรก King of Swords ชาวธาตุลมเลยคุณ แล้วก็มี8ดาบด้วย อึดอัดใจ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลอึดอัดใจ เป็นความรู้สึกที่เขายังต้องการที่จะอยู่ ยังต้องการที่จะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาประมาณนี้เลยคือแบบ ต้องอยู่อ่ะคนคนนี้มีลักษณะผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างแน่นๆไปจนถึงอวบอ้วนนะคะหุ่นหมี คือ บางทีเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ตัวเขาเองอาจจะมีแม่ที่ป่วยหรือว่า แม่ที่ป่วยก็ต้องไปดูแลหรือแม่ที่ต้องการเวลาจากเขามากๆหรือเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้เขาไม่สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้ แล้วเขาก็ยังต้องการ ที่จะอยู่แล้วไม่ต้องการที่จะเสียชาวพฤษภไปเขารู้ว่าชาวพฤษภไม่พอใจหรอกเรื่องเนี้ย แต่ให้ทำยังไง ให้ทำยังไง ถ้าชาวพฤษภต้องการที่จะไปเขาไม่ปล่อยอะ ทำไมอะ ประมาณเนี้ยเขาไม่ปล่อย เขาไม่ปล่อยเลยในบางคนมันมีเรื่องของอาจจะเป็นพ่อเขาก็ได้ที่ดุ แล้วมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนหรือตัวเขาเองอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงที่มีคนของเขาอยู่แล้วแล้วไม่ยอมปล่อยเขามาก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วมันมีปัญหา มันมีปัญหาของการที่แบบไม่กล้าตัดสินใจแต่ก็ไม่ยอมปล่อยไประหว่าง ชาวธาตุลมกับชาวพฤษภนะคะ The Wheel of Fortune ชาววันพฤหัส ชาวมังกรพฤษภกัน จากไพ่ใบนี้ส้มรู้สึกว่าเขา มันเหมือนกับเขาเป็นคนปล่อยเบอร์เก่งนะมึนๆนะเหมือนดูแล take care ไม่สม่ำเสมอหรอกและอาจจะมีเรื่องของบรรดาญาติๆเขาด้วยที่มีทำให้มีอุปสรรคในความสัมพันธ์กับชาวพฤษภนะ ส้มคิดว่าในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าอยากจะปล่อยปล่อยปล่อยไปอะ เบลอๆไปบ้างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกไม่เครียดเกินไป นะแต่ว่า สุดท้ายแล้วส้มคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยเบอร์ได้ไปตลอดอะค่ะ นะ <laughs> ถ้าดูก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอประมาณนี้เลย นะคะแล้วก็คือแบบ ติดอะเป็นคนติดนะคนเนี้ย มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ติดมากด้วย นะคะแต่ว่าอาจจะติดไม่ตลอดนะคะเพราะว่าดูจากไพ่ผสานไพ่รวมอะไรต่างๆส้มคิดว่า เขาไม่สามารถที่จะรักอิสระหรือมึนคุณไปได้ตลอดนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาเข้าจริงอ่ะเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียเขาไม่สามารถทำใจได้ที่จะต้องเสียชาวพฤษภไปนะคะให้ใครประมาณนี้นะ มาดูไพ่3ใบถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภเขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวพฤษภนะคะ ส้มว่าเขาเครียดนะช่วงเนี้ย <laughs> ทุกข์ใจเครียดแล้วเขาต้องการที่จะรักษาชาวพฤษภให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลชาวพฤษภไม่ค่อยสม่ำเสมอก็ตาม ดูแลไม่สม่ำเสมอหรอกแต่ถึงคราวถ้าเขาเห็นว่าชาวพฤษภเครียดหรือชาวพฤษภจะออกจากความสัมพันธ์ไปจริงๆเขาไม่ยอมนะ ไม่ยอม ไม่ยอมอะ <laughs> และอาจใช้ความรุนแรง ต้องระวังนะคะ คือถ้าจะบอกเลิกอะไรกับเขาอย่าบอกต่อหน้าดีกว่า อันนี้แนะนำนะ ในอีกกรณีหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ไม่แฟร์ เขาเป็นคนที่อาจจะมีแบบ คนของเขาอยู่แล้วหรือมีปัญหาในเรื่องครอบครัวมีแม่ที่ป่วยต้องการเวลาจากเขาไม่อยากให้เขามีแฟนก็ได้ แต่เขาจะไม่ปล่อยคุณไปนะคะไม่ว่าเขาจะเคยบล็อกคุณหรืออะไรอะไรก็ตามหรือมีปัญหาอะไรกันหรือเขาจะต้องปลีกตัวไปดูแลครอบครัวหรือ ไปมีคนของเขาอีกคนหนึ่งหรืออะไรก็ตาม หรือกลับไปหาคนเก่าหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็จะไม่ปล่อยชาวพฤษภไปเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะส้มไปตัดสินไม่ได้นะคะว่า ชาวพฤษภควรที่จะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่าแต่เขาเป็นคนประมาณนี้ค่ะ เขาไม่ปล่อยประมาณนี้เลยนะ มาดูกันที่คนโสดค่ะ โสดสนิท มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลดูคุณอยู่อะ โสดสนิทนะ อาจจะเคยมีคนคุยแต่ไม่มีสถานะนะมีคนส่องมีคนมองคุณอยู่นะคะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมอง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 อะไร ชาวพฤษภช่วงนี้มีเสน่ห์มาก กำลังมองว่าจะทำยังไงดีวางแผน เข้ามาค่ะ ไม่ได้วางแผนออกไปนะคะวางแผนเข้ามา เพราะว่าขึ้นไพ่ชาวกุมแบบนี้ด้วย เขาคิดเวลาเขามองเห็นเสน่ห์ของชาวพฤษภแล้วมันอดคิด มโน ไปไกลไม่ได้ ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันบางคนนี่มโนไปถึงแต่งงานกัน มี นะคะ วางแผนว่าเราจะเข้ามายังไงเนี่ยเราจะเข้ามาจีบชาวพฤษภยังไง นะ ชาววันพุธชาวกันก็เช่นเดียวกันค่ะ <laughs> ชาวพฤษภจะโดนของไหมคะ <laughs> นะ เนี่ยมันเป็นการที่กำลังจะเข้ามาเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งอยู่ในแวดวงของคนที่ทำงานดี แพทย์พยาบาลข้าราชการครูอาจารย์งานที่ต้องใช้ตรรกะเนี่ยคนฉลาด นะคะหรืออาจจะเป็นหมอดูหรือเปล่า <laughs> นะก็จะมีการ วางแผนก่อนที่จะเข้ามานะคะเพื่อให้ได้ใจคุณแต่ว่า ชาวพฤษภที่เป็นโสดส่วนใหญ่จะค่อนข้าง ถ้ามีคนเก่าจะยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆเก่าๆถ้ามีคนคุยเก่านะบางทีเราก็อาจจะยังแบบ ค่อนข้างขอเวลาในการดูอะ เราไม่ชอบคนที่เข้ามาแล้วแบบ บุ่มบ่ามอะตื้ออย่างนั้นอะไม่ชอบ ไม่ชอบ คือ ด้วยความที่ยิ่งถ้าเกิดไม่ใช่ taste เราเอาส้มคิดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นคือ ถ้าไม่ใช่ type เราไม่ใช่ taste เรา เนาะแล้วบุ่มบ่ามเข้ามาด้วยอะ <laughs> โนเลยนะเราไม่เอาเลยนะ ชาวพฤษภจะไม่เอาเลย แต่ถ้าเกิดเป็น taste เราอะ <laughs> ถ้าเกิดเป็น type เรา taste เราอะแล้วเข้ามา บุ่มบามกับเราเราอาจจะไม่ถือสา <laughs> ประมาณนี้นะเราอาจจะไม่ถือสาก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามายังไม่ใช่ taste เรา 100% เราเลยขอเวลาแล้วเราไม่ชอบให้เขามาตื้อเรามากเกินไปประมาณนี้เลย ก็อาจจะคุยนะคะแต่ขอเวลาในการดูไปเรื่อยๆก่อนยังไม่รีบเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าเห็นไพ่อันหนึ่งเหรียญหัวกลับไม่รีบค่ะ นะขอดูไปเรื่อยๆ เนี่ยชาวธาตุลมส่องคุณจริงๆนะ ถ้าเขาได้คุณเขาจะไม่ปล่อยคุณไปเลยนี่คือแผนในความคิดเขาถ้าเขาได้คุณนะเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปเลย ไม่ปล่อย ไม่ว่าเขาจะ ไปมีคนอื่นต่อหรืออะไรยังไงก็ตามแต่จะไม่ปล่อยชาวพฤษภไปว่านี่น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าชาว ธาตุลมเข้ามาคุณต้องดูด้วยนะว่าแบบ คุณต้องระวังอะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยาก ต่อไปถ้าเกิดคุณเจอคนดีกว่านี้หรืออะไรมันออกยากไงคนอารมณ์รุนแรงหรืออารมณ์แบบใจร้อนอ่ะมันก็อยู่ด้วยยากไงเพราะฉะนั้นดูดีๆเนาะ <laughs> บางทีอ่ะมันกลับตัวไม่ได้แล้วนะ ตัดสินใจไปมันกลับตัวไม่ได้แล้วนะประมาณนี้นะคะ คนที่โสดแล้วมีคนคุย ไม่ถึง6เดือนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ ในการคุยกันเนี่ยบางทีเราอยากถอดใจเรารู้สึกว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราแล้วมันมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เรายังคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ยมันมีการมโนถึงอีกคนหนึ่ง พอเวลาเราคุยกับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันมีการมโนถึงอีกคนหนึ่งซึ่งคนที่คุยกับเราเขารู้นะว่าเราคิดถึงใครซึ่งเขาพยายามทำคะแนนอยู่ เขาจับสังเกตได้เขามีเซนส์แล้วจับสังเกตได้ว่า เราหรือเราจับสังเกตทางเขาได้ก็ได้นะว่าแบบเฮ้ย มันมีเรื่องของการที่อีกคนนึงเหมือนไม่สม่ำเสมอหรือเอาใจไปคิดถึงคนอื่นตอบไลน์ช้าตอบแชทช้าอะไรประมาณเนี้ย แต่อีกคนนึงที่รู้อ่ะก็ ไม่ย่อท้อนะจ๊ะ พยายามทำคะแนนมากๆเลยพยายามทำคะแนนมากๆระวังชาว มังกรพฤษภกันเอ๊ะเป็นชาวพฤษภเองหรือเปล่าที่ยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆเก่าๆคนเก่าๆแล้วยังเปิดใจให้คนที่คุยอยู่ไม่เต็มร้อยแล้วก็ขอเวลาด้วยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่รอการเปิดตัวแต่มันยังไม่เปิดตัวตอนนี้เพราะขอเวลาก่อนว่าจะดีกว่าคนที่เราคิดถึงไหมคนที่เราคุยอะอารมณ์นั้นเลยนะคะ คุณยังแบบ คุณขอเวลาให้ตัวเองแล้ว <laughs> คุณขอเวลาให้ตัวเองด้วยการคุยอะส้มว่านะ คนที่คุยกับคุณคุณเจอคนฉลาดแล้วนะส้มว่าคุณเจอคนที่เขารู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขาด้วยอาจจะต่างคนต่างรู้ทันกันก็ได้นะคะ ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ ไม่รู้ว่าเขามีพ่อแม่ที่ดุ นะ ต้องการเวลาจากเขาหรือเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าขึ้นสองเพศเลย ขึ้นทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะเพราะฉะนั้นชาวกุมมิถุนตุลระวังให้ดีค่ะมันมีเรื่องไม่ชอบมาพากล หรืออารมณ์เขาจริงๆเป็นคนอารมณ์ร้อน นะเป็นคนขี้คิดมากเป็นคนจมเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบ ในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอะเราต้องดูว่าเฮ้ยถ้าเรารับเขาเข้ามาแล้วเขาอารมณ์ร้อนเรารับได้จริงหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนี่ยบางทีมันเหมือนปล่อยๆเบลอๆนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการที่เขายังคิดถึงคนเก่าอยู่ มันเหมือนเขาไม่ได้ดูแล take care เราสม่ำเสมอนะคะอันนี้เนาะ คนที่ โสดมีคนเก่าค่ะโสดมีคนเก่านะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะวางแผนในการกลับเข้ามาชาววันพุธชาวกันวางแผนในการกลับเข้ามาค่ะ แต่ยังไม่กลับนะคะ วางแผนไว้ก่อน ถามว่ากลับมาแน่ไหมโดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีกรณีกันไปส้มบอกเลยว่า ยิ่งถ้าเป็นชาวธาตุลมเนี่ยกลับมาแน่เขาไม่ปล่อยคุณแน่เลย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันกลับมาแต่ระวังในเรื่องของ ผลประโยชน์นะคะผลประโยชน์ในเรื่องเงิน กลับเข้ามาทำคะแนนอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นเหมือนกับเขาขาดคุณไม่ได้ทั้งเรื่องผลประโยชน์เงินทองอะไรแบบนี้ด้วย ชาวธาตุลมค่ะ ชาวคนเก่าชาวธาตุลมนะ ชาวกุมมิถุนตุลนะคะ จม เขาจม อึดอัด เอาใจออกจากคุณไม่ได้ ทำยังไง จะเดินเข้าไปหาคุณก็ไม่กล้าได้แต่มอง นะคะ ด้วยความที่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะมีคนคุยเยอะหรือเปล่า หรือมีปัญหาในเรื่องทางบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ย ปัญหามันเยอะ แต่จริงๆมันเกิดจากการที่เขาไม่กล้าตัดสินใจนั่นแหละ แล้วเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเขากล้าที่จะตัดสินใจหรือ จัดการอะไรที่มันยุ่งๆในตัวเขาได้อะ เขาจะกลับมาแน่ มันเหมือนเขามองแล้วเขาคิดว่าฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอะ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป เขา ก็เหมือนเขาบอกกับตัวเองแบบเนี้ย แต่ฉันยังไม่กล้าเข้าไปหานะ คืออยากเข้ามาแต่แบบ บางคนอาจจะกลัวเสียฟองเก็บกลัวเสียฟองเก็บทรง หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกในใจเขาที่เขายังไม่เคลียร์กับตัวเองอะค่ะ ยังไม่เคลียร์กับคนเก่าๆของเขาก็ได้ แต่เขารู้สึกว่าวันไหนที่เคลียร์ได้ หรือแม้กระทั่งยังเคลียร์ไม่ได้แล้วเขาพร้อมแล้วอะ เขาจะกลับมา เอาชาวพฤษภไปเป็นของเขา ซึ่ง อันนี้มันก็มีพลังงานของความใจร้อนหรือว่าความดุๆอยู่ด้วยนะคะ คนผิวสองสีถึงคล้ำ คนหุ่นหมี คนรูปร่างแบบพอดีตัวแน่นๆไปจนถึงอวบอ้วนนะ ระมัดระวังนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะเจอเขา คืออย่าไปบอกเลิกเขาแบบต่อหน้านะ ยิ่งคนที่เพิ่งมีกรณีกันกับชาวธาตุลมอ่ะ อย่าไปบอกเลิกเขาต่อหน้า หรือว่าอย่าควงคนใหม่ไปให้เขาเห็นต่อหน้า เขาอาจจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันไม่ดีได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค ไพ่ Shadows Cap Tarot นะคะ The Moon หัวกลับ แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีกับชาวพฤษภอย่างไร ชาวพฤษภคนมีคู่ไม่ควรเข้า ไม่ควร ควรทำความสัมพันธ์ให้มันชัดเจน ไม่ควรเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันมีความรักซ้อนค่ะ คุณเองอาจจะมีความไม่แน่ใจ ควรอยู่หรือควรไปดี คนนี้ดีจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย กับคนที่คุณอยู่ด้วย คุณถอดหน้ากากกับตัวเองเถอะค่ะ ขอให้ชาวพฤษภถอดหน้ากากกับตัวเอง คิดในเชิงตรรกะปกติอะ อย่าไปคิดให้ความหวังกับตัวเองนะ คิดในเชิงตรรกะปกติแล้วคุณจะรู้ว่าคนที่อยู่ข้างคุณ หลายๆคนชาวพฤษภมีคนที่ดีอยู่กับตัวแล้ว แต่บางทีเราคิดเยอะคิดมากคิดมายไปเองก็ได้ นะคะ อย่านำความรักซ้อนเข้ามาในเวลาที่คุณก็ยังไม่ได้เลิก ยังไม่ได้จัดการกับคนที่อยู่ปัจจุบัน ความรักที่ดีมันต้องเป็นไปตามสเต็ป แบบปกตินะคะ อย่าเอาใครเข้ามาแทรก ในส่วนของ คนที่เป็นโสดนะคะ คนที่เป็นโสดเนี่ย ส้มว่ามันมีเรื่องของความไม่ชอบมาพากลอยู่คนที่เข้ามาหาคุณมันเหมือนมีอะไรปิดๆบังๆ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ ถามเขาเขาคงไม่ตอบตรงๆ เราต้องสืบดูเอาเองประมาณนี้เลย ถ้ามันมีสัญชาตญาณของความเอ๊ะ อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะ อย่าเหมือนประมาณว่า อุ๊ย คงคิดมากไปเองมั้ง ถ้ามันมีความแบบไม่สม่ำเสมอหรือมันผิดปกติอะ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะ ว่าจะไม่มีคนที่กล้าใจร้ายกับเรา มันมี นะคะ ถ้าเอ๊ะ ขอให้ห่าง หรือขอแบบ อย่าเพิ่งลงใจลงตัวนะ อันนี้นะคะคือไพ่ นางฟ้าแนะนำอะไรนะคะ กับ ชาวพฤษภนะ ใบแรกคือ surrender your battles นะคะ คือ อย่าแย่งชิงเลย ให้คุณค่าตัวเองเยอะๆ ไม่ควรเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่จะต้องมีการแย่งชิง หรือเราเองก็ไม่ควรทำให้ใครมาสู่สถานการณ์ของการแย่งชิงเราเช่นกันนะคะ ไม่ควรที่จะอยู่ในสถานการณ์หรือเรียกร้องสถานการณ์ของการแย่งชิงเลย บางอย่างเราต้องให้คุณค่าตัวเอง ยอมแพ้ไม่แย่ง เพราะว่าสถานการณ์การแย่งชิงมันไม่ดีกับความรักค่ะ ความรักที่ดีมันจะต้องไม่มีการแย่งตั้งแต่แรกมันต้องชัด นะ distraction มันมีสิ่งรบกวนคุณอยู่เนาะ มันเป็นอารมณ์ของตัวคุณเอง คำพูดของคนอื่น คำพูดของคนอื่น เนี่ยเธอนู่นนั่นนี่ คุณรับฟังได้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องมีความหนักแน่น กลับมาคิดทบทวนด้วยตัวเองด้วยใจที่ สงบมีสติและไม่เอ็นเอียง เข้มแข็งไว้นะคะ มันมีสิ่งรบกวนคำพูดคนนู่นนั่นนี่มากมายชาวพฤษภต้องเข้มแข็ง ฟังแค่คนที่ดีกับคุณเท่านั้น ฟังแค่คนที่ support เรามาตลอดดีกับเรามาตลอดเนี่ย ฟังพวกเขาแค่นั้น อย่าไปฟังคนอื่น ที่เขาไม่หวังดีกับเรา เนาะ เพราะมันก็มีบางคนที่เห็นว่าเรามีความสุขแล้วก็อาจจะแบบพูดให้เราแบบลังเลกังวลใจ นะ Angel of Wealth หลายคนอย่างที่ส้มบอกมีคู่ที่พากันรวย มีคู่ที่พากันส่งเสริมในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้ว นี่คือนางฟ้าแห่งความร่ำรวย รักษาไว้ให้ดีนะคะ ชาวพฤษภที่มีคนดีๆแบบนี้ต้องคว้าไว้ต้องรักษาไว้เลยนะคะสำหรับคนโสดอาจจะมีคนมาเปย์หรือเราเป็นฝ่ายเปย์เองก็ได้ อันนี้ต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทอง คนโสดคนที่เข้ามาคุณต้องดูให้ดีว่าเขามาหวังผลประโยชน์จากเราหรือเปล่า อันนี้ดูให้ดีเลย หรือมีคนมาเปย์เราแต่เขา โสดจริงหรือเปล่าล่ะ อันเนี้ยก็ต้องดูดีๆ คือมันมีเรื่องเงินที่ ให้คุณจะต้องไปพิจารณาแหละ แต่สำหรับคนมีคู่ส้มจะบอกเลยว่า มันก็อาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ซ้อนหรือสิ่งที่คุณคิดว่าอีกคนนึงเขารวยกว่าคนของคุณหรือเปล่า และเขาจะดีจริงหรือไม่ส้มจะบอกว่าถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปกติ ถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปกติยังไงมันก็ไม่ใช่ ถึงคนนั้นเขาจะรวยกว่าดีกว่าคนของเราแต่ก็คือไม่ใช่ <laughs> นะคะ คุณจะต้องเป็นคู่จริงต่อกันเท่านั้น แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยและดีขึ้น อันนี้แหละคือใช่ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวพฤษภนะ ขอให้ชาวพฤษภโชคดีนะคะ รักษาคนดีๆไว้ได้ เจอความรักที่ดี สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ